มึงมึงมึงในกินบ่งไรฮะชุบจใหม่ยันมบชุบนอก้เงกล้ชุกจนใหม่อีกปาขักอลีสบายดีพี่น้องสบายดีวันนี้พอๆกับสาร์อลงารน้องบัววันนี้ฮาสโซ่ไปนองสิบเห็ดไก่อบเฟืองพี่น้องจากชีวิตอะไรอย่างู้เลย ทำหลืจักชีท่านหรือบเพราะว่าแต่เว้นบัวไปเรียนบัวมาโรงเรียนแล้วก็ใส่บัวไปหาเฟืองเบิงสภาพคนให้บัวกับน้องไฝไปเอาเฟืองห้ากลับมาตอนนี้เขากำลังสิเเกียมลงไปเห็ดอยู่แคมน้องพูดเลยพี่น้องเดี๋ยวไปไปเบิ่งกันเลยพี่น้องว่ากเป็นจังไดไอ้ร้านทรายอุ้มเฟืองผู้ลินกองเฟืองยาวออกจะสอบไปไอไป ไปพี่น้องลงไปเบิงกน้ากันเลยเดี๋ยวสิเบิรกตอนนองบบงหอบเรื่องหอบพองลงมาหยุมาหยาคือคนจีไปสู่อผัวนี่แหละพน้องไปอกันอยู่แคมน้องอบ้านห้านคัยไล่เลยข้ายไล่ได้อายมาเลยายไลปีนบได้า តាយខកខកមែនអូសេះឯអាយញ៉ាងអោប៉ាខកណែគួរយៀតឡាចាប៉ា มันก็หัวเปื่องไอ้ข่อยไล่ได้เห็นเขาหยุดมันก็หยุดดำบึนข่อยพี่น้องเขาหยุดมันก็หยุดนดำเวลาเขาย่างมันก็ย่างนดำมาไอ้ชัดถือมันก็แพ้ให้เลยถือไว้ข่อยไล่ข่อยละหมัดเลยบอกเบอร์แรกข่อยปล่อยเอาบักไอ้

นี่เบิ้มวันนี้กูวันนี้เดี๋ยวผักก่อนพี่น้องค่ะขาเบิ่งตอนเชโอกกำลังเสียนั่นผักก่อนแป๊บหนึ่งยู่ดำอ้าวีบอสพี่น้องเหมือนีันะเบิ่งจะเว้นกับตกดินเลยเนี่บุปไปหนาไปหลังอยู่พอดีบ่เบิ่งปลาลอกเบิ่งผูดนี่วันนีแล้ว พูดอีกแล้เมื่อยเห็นด้วยเมื่อยนะมั้งนี่กับโอ้ยเจี๊ยบไปตุอยยังนี่เเอาามีดได้ลูกโอ้ยอิรย์อิรย์อิรยมาสามาสามพันงูวะให้อิรย์พันงูค่ะพันหนึ่งกินกันฉันในเพาให้ถอยออกมาเม็ดกินเม็ดเสียปลาได้เจ็บพอใจยันของมึงเด็กูละเมื่อยเด็ก แม่นบ่จัดเหล็กมากี่ยังเดีน,นี่ตายเลยคือหน้องเวลาอันกันเรียบร้อยเอาไก่ใส่กุหลาบทุกคน,นเอาเอาเอาตุ้กน้ำกันใส่น้ำแก้วน้ำแก้วเลยตุ้กแกลืมันกระตั้งกรเที่ยงเลยมันกระล่มเลยโอ้โหมาดูจานฮะ เอออีกอเตเอาบดคมมันเี้เฮ็ดไ,ไม่ได้กินไก่ไก่อ,อเพื่งยาเฮ็ดเต้นแ,แต่แรงที่น้องมีไก่ต้วหู้ใหญ่ตอกนาอายเออสุรหกอะไรมึงนี่นี่โอ้ยเลยมาไวในมีดฮะนี่เลยมีดเลย Oh, me, look. เอาบคุดท่านมันพอดีคุดเองชียบบะคุดขบนะซับใจกลางมันออกแล้วนะมันเกลี่ยโดดแล้วได้เซ็ใช้มือแลวแพรเรียมกระุ้มขี่มั่วมากเะ ผัดก่อนผัดก่อนว่าใครเ็กินวุ้กี้ในกระอบ,บอะไรกิน <laughs> เป็นชาว้าแล้วล <laughs> โอเคเนาะได้เนาะอัดึงนชมแม่นะคะทมนะแม่มึงกะใช่แต่กูชกนอนเลยกะ <laughs> อ้าวไม่ควันเขา ชะทอไนบ่ทมันมีหลอยมันลูกนี้ชิ่จ้ะเยอะเสียเอาไอโอ้ยจกชิวัดชิมีจกชิวัดจะเสียมเลยเอาตะใกลๆนั่นเลยมีคะเอาออกเลยเสียมอ้าวขอชิจูดให้ <laughs> <coughs> oh, nhập on <coughs> quay nhập on ai nhắm on nhắm on nha ú thế chắc sò đấy พ่อบ่เพื่องกูก็จะว่าคือมึงนี่มาเหมือนกันนี่ปลาจูดมาทำการจูดมีเบิ่งปลาเห็ดอย่างน,นี้ก็กยืนนี่เด้ยยืนนี่ยาไผ่ไม่ได้ลูกไผ่ได้ไหน <laughs> ปลาจูดไผ่ได้ไผ่ได้นี่เบิ่งแม่ปลาเห็ดโอ้ยโอเพื่องฮะลูกโอ <laughs>

จะไปไปหเพืองอีบ่ลเลเดจบเพอนจักิเป็นแบบไดพี่น้องบเคยเห็ดจักเถื่อหากเห็ดเถื่อทับอีดอันนี้ค่ะบัวไปหาสลาบมาบัวไปเอาอีกนานีเพื่องนีเพือนเขาบักตอกนี่ มันมันบัวชุกดอกนี่ไปเอาอีกไปชอบหนึ่งไปไปกับอีนางเดี๋ยวอนาสิพักก่อนแป๊บหนึ่งพี่น้องสิงให้น้องไผ่ครับบัวไปเอาเฟืองไอไปเอาเฟืองไปไปลินเฟืองไปอยู่กองเฟืองพูไปไปน้ำอีนางพูไป,ไปเอออยู่พูนแล้วไปสิพักก่อนพี่น้องให้บัวไปเอาเฟืองย่านย่านไก่บัวชุกไปไปพาไปเอาไปเอา ควันตุวยๆพี่น้องจักชิซุกหรืบอบ่อถาบัวกับน้องไผ่ไปเอาเฟืองมาตื่มอีกเช็สงสัยยันโบซุกดอกเดี๋ยวเอาเฟืองมาตื่มอีกจิงโเจอไก่ล่มอยู่ในออกมาดำคลือจักชิวา่ <laughs> <laughs> าไงผ่จนไผ่จนมอดพี่น้องเฟืองหากามา buah บริเอาอีหยังมาเลยเบิงพุ่แลนเท่ากระโตดองๆเอาลงเลยอุ้มใส่เลยใส่เลยใส่เลยเออทิ่มใส่เลยค่เลยพี่น้องเอ้ยจักสิได้กินหรือบ่ยนไก่บ่สุกกับปานานเออเอาไปชอ้ายชเอาอีหยังบอกตายเลยพี่น้องบอกให้เอาเฟืองใกับพี่ วิจักกยังวายควันวัวคือคนหมเติมใส่นางใส่เดี๋ยวพานางใจ้จึงใส่ลูกหลานอุกกรึกนึกนองอยากกินกา ไอ้คากบ่หลิงกองเฟืองคากบ่เฮ็ดดีบัวคู่ลบมไ้กินได้มาลุ่นนำกันพี่น้องรุ่นตอนเปิดป้อไฟผลึกอะไร ลมอ๋อ e, อีนางมึงตายบางอ้ายมึงจะเข้าไปใกล้มันจูดมึงได้ใสอีกไหมให้อีนางใส่อีกลูกกูช่วยยันบุ๊คุกกับปานนักหนะเลยชุกบอกเขียรใส่บุ๊คชุกไปเอาวไปสิดูไปเอา ปั่นเขาึงึงดยู่ปั่นเขายัางเบลเล่ยังเบลเล่ยอยู่ลอยไปฮักฉลามมาใส่ลอยคณะฉลามมาเออไปลุยเออเดี๋ยวกูสิเคลี้เองบุ๊ซุกจะแทะอันนี้ค่ะอย่าไปในลูกควายไรชนไดรเดี๋ยวทานลุ่นนมกันพี่น้อง ผัวไปหาสลามมาใส่เลยคีขันแปอวเฟืองเองยันมันบสุกเ้าตายอย่างเขาไปใช้ไพ่ร้านก็จะมาดือพี่น้องบ่ตายได้ คับมืดแล้วพี่น้องผู้บัวกับบัวเห็นหัวหนามหัวตาแลยหนานดำแล้ววันนี้ไปจะไปมันชิ้ชุกอยู่บ่บัววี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 ยังวีกระซาากระซาาอย่าเคี้อมันะมะมน,ะ,นจะ,ะจอยมันอดใจรอพี่น้องถ้าไพ่มันหมอนเหมือนก่อน <laughs> อย่าเห็นว่าอีลอยสาเบิกต้องการที่น้องรุ่นท้องการวานีไใหม่หรือวานี่ซุกหรือวานีดิฟจากได้ยังบ่หูเดี๋ยวถามไปมันหมอนมันก่อนบัวไปเอาแพงโซลาเซลล์ไปบัวไปบ่ปลาลายไอ้พี่น้องบ่นบุบีบุบีอยู่อยากเอาเบ็ดมาใส่กับบมมีเบ็ดเอาเบ็ดมาใส่กับมือคนหลักไปบัวไปเอาแพงโซลารเซลล์ไปยั่ขี้อ่ะมันน่าจนมันชุกเองนะ เออคิดาวาันพงเต็มมันหัวกูนี่ค่าชิมาเปิดพี่น้องเปิดไก่อเฟืองว่าชิชุกอือสิดีมาหลุดลอยอยพาดิอย่ามาไกลเดอ่ะนคาสาบเนนี่เรนนี่ะอันเด็ดเด็ดเด็ดิปิชุกน่าสับอย่าพาอย่าพาเบืงปลาเฮ็ดเงชุกมาชุกุก ชุบๆชบกกนเป็นอะไรดกะเป๋าผไม้งตีนไหกระเป๋าไหดิมันใบไม้เนาล้นล้นล้นลนใจเลยโเ้ยสิไดลกินกระเป๋านี่นะกระเป๋านี่น่ะ เอาให้ป้า,ากระเป๋าให <มา S 2> ้กระเป๋าในก้นท่านเออไปให้ป้าจับมันรุ่นพี่น้องมันรุ่นรุ่นต้นเปิดาอารมณ์ล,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 ลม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 ดอกเฮ็ดไอ้มาเชยเห็นไหม <laughs> นี่เป็นรุ่นปลาพูดไหมท่านปลาซุกมีรอบหนานี่แก้มือใหม่แก้โต๊ะใหม่มันทำแล้วมันนี้ก็ทันแล้วเฮ็ดครับทุกค ลุ้นะแลงมึงึงงในกินบ่ไก่ฮะชุกบ่จนใหม่ญาติบัชุบพี่น้อเอาก้อนเข้าเบิใกล้ๆญาติบั้ชุกจนใหม่อีปาขากอลีบัวยีบยิบแหละบัวยิบแหละเยื่งดีดูบสิมนเห็บานชมอเยื่งไฟดีดาอลีพี่น้อง พอจนใหม่เขียบเลยยันมันบวสุกไปไปเดี๋ยวเอาออกมากินย่องออกมานั่งย่องได้เออจับกล้องชับป้าสีย่องที่ยังกะควันควันอะไรวะขาดอะไระเออตกอีกได้ นำ้ำมันไม่เชี่ยดดีกว่าแกไปน้ามันอนมาๆอยากบ้าไอ้เบิ้งปลาเอาหายมีโอขาดอะไรช่วย่วย่ยานแต่มันโมชุกยังไานชุกเผาแทนเผาว่า ถัจ้าม้าอยู่สายถั่วแจม้นั่นนี่นี่ถั่วแจม้อยู่นี่แหละโอ้โหป่วยอดีเอลอ๋อยเอ้ยเบิ่งป่าเห็ดไห่พอนเดี๋ยวเอาให้ร้านกินนี่นะนี่นี่นี่ก็มากินน้ำอ้ายนี่นี่ถั่วแจม้าไเบิ่องซีมก่อนกินกินไหมอีกเดี๋ยนะเออกินนี่ลูกนี่นี่นี่ เออเดียวเออจิกหายก็หอดอะไรเห็นอะไรวะตากอกขึ้น้งลายและวจาโปรกินเห็นดบอ่ะเห็นม่นานเห็นจาาุ่ยเจาบไปกระเจรนโลโเล่อยู่เดียวจิกหายตากรอกขึนก่อนพี่น้อง อจับดีดีถไฟอะอีรอยให้ตะกรอกินก่อนใหตะกรอหายับบงบ้งกองแม่ชง่บกไม่เชิงแล้บแม่ทะอยากกินไก่แล้วังกองตะกรอให้ตะกรอก่อนพี่้องแกตะกองสหาโอ้ยหักเอ้ยใหญบัวแบบนี้ค่ะโอ้ยบัวเอ้ยอมดนี่แหละอนจได้กเอาเาก็ลูกมานอน ปันกันกินขอแค่น้องจะพิดกันน้ำมาตีไหอันนี้ร้านกินยันร้านบอีมเดี๋ยวเราไปลองชิมมาก่อนขับขับอะไรเหรอเห็นบ่หังห้องบอมเนี่ยมึงหน่าเห็ะตรงเนา เอาเป็ดมาอบอันนี้เอาเป็ดมาะไใสยดคือนเไเลยอยากบอกอะไรบอกกัน้บงกานะจันกะิคเ่น้ตากรอยากกินน้ำกอมันคุณมากคุณกิน่วนเนาะ ยังยังนะนี่แหละพามันจะทนเจ๊ฮ้อบัวกับเสีองโอากคือพ่อาบตะโกนทีดันกะพี่น้องคือพี่กะเสีโอกกับน้งบัวสีจบคลิปพีลาไปกินข่าวอยู่เพื่อนมันทำแล้วมันเว้นหงคลิปนี้ก็ขอจบ เทียงอนนี้ฝาผิดพลาดประกันได้กับขอสดขอไฟน้ำเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าโอกับน้องบวอนในเดิมเดี๋ยวเจ้าโอกับน้องบัวนิเอาไก่ไปเสือนกินด้วยกอนก่อนพี่น้องไปก่อนพี่น้องบายบายเจอกันเมื่อหน้าโอฟิตบาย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 ไา้บายบายกองไว้หิว